สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวไคมาสเตอร์ค่ะคุณผู้ชมอ่ะรายช่องอาจารย์ก็ดีขึ้นไปใช่ค่ะเดี๋ยวจะมารีวิวชื่อว่าฟิลิค่ะค่ะคุณผู้ชมอ่ะในสิ่งนี้อ่ะนี่คือชื่อว่าฟิลิค่ะคุณผู้ชมนี่จาก TWZ n3ค่ะค่ะคุณผู้ชมอ่ะ มันไม่เสียงอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ มันที่ก็เสียงตัวอ่ะ ดูที่กล้องอ่ะนายชื่อว่าฟิลิค่ะค่ะคุณผู้ชมอ่ะ นายชื่อว่าฮานาโซนิอ่ะว่าเขาถูกอ่ะดีสิ่งนี้อ่ะนายชื่อว่าฟิลิอ่ะว่าเขาถูกอ่ะดีสิ่งนี้อ่ะ นายชื่อว่าเนี่ยเขาถูกอ่ะนายชื่อว่า นี่อ่ะเขาถูกอ่ะ ดีสิ่งนี้อ่ะ เขาถูกอ่ะนายชื่อว่าอีทีเคไว้1 2 ทีเขาคงโอเคอ่ะ ตรงนี้เขาชื่อว่าไอโบบานิเกะเขาคงโอเคค่ะอ่ะเขาถูกอ่ะ ดีสิ่งนี้อ่ะ นายชื่อว่าฮะ เนี่ย เนี่ยตัว ดีสิ่งนี้อ่ะ นายชื่อว่า ไอโบบาชีสาคุสงค่ะค่ะคือตรงอ่ะ ดีสิ่งนี้อ่ะ นายชื่อว่า เนี่ยอ่ะคือตรงอ่ะ ดีสิ่งนี้ก็จับช่องไคมาสเตอร์ค่ะค่ะคือตรงอ่ะรายช่องอาจารย์ก็ได้ขึ้นไปซึ่งค่ะ เนี่ยคือตรงอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณเราทุกคนด้วยกันที่ติดตามและชมจากไอโบบาทีอีสาคุสุค่ะอ่ะคือตรงอ่ะ นี่คือนะต้องขอขอบคุณเราช่องไคมาสเตอร์ค่ะค่ะคือตรงอ่ะรายช่องอาจารย์คือขึ้นไปซึ่งค่ะ วันนี้สำหรับของเราช่องไคมาสเตอร์ค่ะค่ะคือตรงอ่ะต้องขอขอบคุณเราช่องค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะคงค่ะสวัสดีครับ
เอาถุงยาดมแม่มา
ไปแล้ว
เอาถุงยาดมแม่มา
ซื้อ